คุมอะไรคุมอะไรได้
กลับมาแล้วทุกคน
ไม่ได้
คุมก็ไม่ได้
มากลับมาพร้อมลูกสาวจ้าลูกสาวขายของจ้าวันนี้
นี่ต้องขีดขีดตรงนี้
คือบุ๋มกลับมา
ได้ไหม
ถ้าพักมันจะเป็นลมแล้วล่ะ
กรุงเทพแล้วไม่มีใครถามแต่บอก
ได้ได้ได้เออต้องฉีดตรงนี้ออก
บุ๋มจะได้ลง ให้ทุกคนดูอัปเดตน้องๆให้ทุกคนดูเยอะๆ เพราะว่า
เออใช่เราต้องน่าจะต้อง
ช่วงที่บุ๋มกลับต่างจังหวัดบุ๋มไม่ค่อยได้อัปเดต
แก้ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
เรื่องน้องๆ
มาค่ะ
ความน่ารักของน้องๆเขายังเหมือนเดิมของน้องๆนั่นแหละให้ทุกคนดูอาจจะมีคนน้อยบ้างอะไรบ้างแต่สำหรับ
เนาะใครอยากได้โปรดีๆนะคะก็สามารถมากดตะกร้าที่ตอตอได้เลยนะคะทุกคนมีโปรพิเศษนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ
สำหรับบุ๋มแล้ว
แล้วก็ความพิเศษทุกคนน่ารัก
ไม่ใช่อุปสรรคเลยจ้า
มาก
พูดอะไรเนี่ยนั่นแหละวันนี้ลูกสาวมาขายของจ้า
ก็คือหนึ่งใบก็จะเซ็นนานมากเลยนะคะ เพราะว่าใส่ใจมากจริงๆนี่
คือ เนาะ
น่ารักมาก
น่ารักมากอ่ะทุกคนคือแบบแม่เสือปาย
ไม่ไม่ได้เซ็นแบบ เนาะ ไม่มีลายเซ็นนะ วัดได้เหรอ
เธอนี่ไม่ได้จริงๆนะเสือ
ยังไม่ถึงวัดครับแต่มีพี่ออกพี่ออกแบบ
ไปดูที่วัดได้เหรอ
วันนี้เอา
ให้
จริงเห
อัน
ลูกสาว
รอ
นี้นี่มัน
มาให้ดู
หัวใจ
ลูกชายอ่ะไม่ได้มาเอามาให้ดูเลยวันนี้เพราะว่าลูกชายก็
เออ แบบออกแบบในแบบเชิงว่าเอ้ยเราว่ามันน่ารักหรือว่าแบบ
มีไปอัดรายการถ่ายรายกงรายการส่วนลูกสาว
เออโง่เฮงอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มันมีโง่โง่เฮงตรงนี้ครับตรงตรงตัวปอปลาเนี่ย
ก็มาขายของ อืมแยกย้ายกันทำงานค่ะ
อ่าน่ะ
นี่มันจะเป็นตัวปอ
เนาะ
สายมูสาย
ปลา
น่ารักอ่ะ
มู
ปอปลาเขาบอกว่าเงินมันจะเข้าไปฟ้าบ
ไปไปโอริโอเท่มาก เสือ
แต่ตอนนี้ถ้าเซ็นดีๆเงินจะไม่ได้เข้ามานะครับจะจะปิดไว้
เห็นสาวๆไม่ได้จ้ะ อืม
เราต้องเซ็นประมาณนี้แล้วก็มีหัวใจ
เวลาปายอยู่คนเดียวมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเนาะ
เราจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอู่อู่เงินอู่ทองใช่ไหมที่จะเป็นแบบคลังสมบัติอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเคยไปดูเหมือนกันถ้าแบบ
เวลาปายอยู่กับนกมันจะเป็นอีก feel หนึ่งแปลกมากอืม มันจะดูแบบ อยู่กับนกมันจะแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งผู้หญิง
ลายเซ็นก็คือให้ให้มีแบบ อย่างนี้
อ่
ผู้หญิงอะ่ะ
นะคะเป็น
า
เออเวลาเธออยู่คนเดียวอยู่กับ
ลายเซ็นมงคลด้วยอะ
แก้วสีชมพู
สาวๆเธอจะเป็นเสือจะแบบ
ต้องเซ็ตสามพันอ่า
มีเลสในมีอะไรแต่ยังไงก็มิวายก็ยังดูแบบเป็นสาวอ่ะ
ใช่
อืมไม่รู้สิ
อันนี้แก้วแก้วสีชมพูลายเซ็นนะคะ
สำหรับบุ๋มนะอันเนี้ย น้องหล่อน้องเท่อุ้ยห่ล่อไม่ได้สิ
ใช โปรสามพันเจ็ดสิบให้สิบนะคะยี่สิบกระปุกก็สามารถเนาะสุ่มลุ้นได้เหมือนกันนะคะทุกคน
บุ๋มมองไม่เห็นว่าปลายหล่อนะทุกคนต้องขอโทษด้วยบุ๋มมองว่าน้องเท่ค่ะ น้องเท่สวยอืม
เดี๋ยวน้องจะเซ็นให้หลายๆใบเลยแหมจะได้แบบเปอร์เซ็นต์
เออใช้คำว่าเท่ดีกว่าถ้าบอกว่าสวยเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยการตลาด
น้องจะเสียใจเนาะเดี๋ยวน้องจะ
<laughs>
การตลาดเนี่ยเขาจะเซ็นให้หลายๆใบคุมอะไรคุมอะไรได้
เสียใจ
ไม่ได้
คุมก็ไม่ได้
นี่ต้องขีดขีดตรงนี้ออกเลย จะได้ไม่อ่าน
ถ้าพักมันจะเป็นลมแล้วล่ะ
ได้ได้ได้เออต้องขีดตรงนี้ออก ได้
ให้
เออใช่เราต้องน่าจะต้องแก้ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ มาค่ะเนาะใครอยากได้โปรดีๆนะคะ ก็สามารถมากดตะกร้าที่ตอตอได้เลยนะคะ ทุกคนมีโปรพิเศษนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ความพิเศษทุกคนน่ารักมาก
โอ้น่ารักกุ๊กกริบ
ก็คือหนึ่งใบก็จะเซ็นนานมากเลยนะคะ เพราะว่าใส่ใจมากจริงๆ นี่ น่ารักมาก ไม่ไม่ได้เซ็นแบบ
สวยมาก
เนาะ ไม่มีลายเซ็นนะ
ไปดูวัดไปดูวัดไหนมาคะลายเซ็นหรือว่าคิดเอง
วัดได้เหรอ
มี ยังไม่ถึงวัดครับแต่มีพี่ออกพี่ออกแบบให้
ไปดูที่วัดได้เหรอ จริงเหรอ
อันนี้นี่มันหัวใจ
ความหมาย
เออ
มีความหมาย
แบบออกแบบเนี่ยแบบเชิงว่าเอ้ยเราว่ามันน่ารักหรือว่าแบบเออโง่เฮงอย่างงี้ด้วยไหมคะ
อันนี้คือ มันมีโง่โง่เฮงตรงนี้ครับตรงตรงตัวปอปลาเนี่ย
อ่าน่ะ
นี่มันจะเป็นตัวปอปลา
สายมูสายมู
ปอปลาเขาบอกว่าเงินมันจะเข้าไปฟ้าบ แต่ตอนนี้ถ้าเซ็นดีๆเงินจะไม่ได้เข้ามาแล้วครับจะจะปิดไว้
<laughs>
เราต้องเซ็นประมาณนี้แล้วก็มีหัวใจ
เราจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอู่อู่เงินอู่ทองใช่ไหมที่จะเป็นแบบคลังสมบัติอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเคยไปดูเหมือนกันถ้าแบบลายเซ็นก็คือให้ให้มีแบบอย่างนี้นะคะเป็นลายเซ็นมงคลด้วยอะ
อ่า อ่า แก้วสีชมพูต้องเซ็ตสามพันอ่า
ต้องเซ็ตพันเจ็ด
ใช่ อันนี้แก้วแก้วสีชมพูลายเซ็นนะคะ
อ่าสามพันเจ็ดก็ได้เหมือนกันสามพันเจ็ดก็ได้เหมือนกัน่
ใช โปร สามพันเจ็ดสิบ ให้สิบนะคะ ยี่สิบ กระปุกก็สามารถเนาะสุ่มลุ้นได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ลดได้เหมือนกันอ่า
เดี๋ยวน้องจะเซ็นให้หลายๆใบเลยนี่จะได้แบบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเนี่ยการตลาด
<laughs>
การตลาดเดี๋ยวน้องจะเซ็นให้หลายๆใบเลย่
ใช นะคะ
แหม
ทุกคนสามารถแบบว่าเลือกค้าสูตรได้เลยนะคะเนาะก็มีสูตรชาไทยนะคะ
ใช่ครับผม
สูตรนมชมพู สูตร cookie and cream นะคะ แล้วก็สูตรช็อกโกแลตนะคะ ใครที่ชอบกินแบบรสนมแบบอร่อยๆเลยนะคะ ก็สามสูตรนี้ได้เลย ส่วนใครที่แพ้นมนะคะ ก็เป็นโปรตีนพืชนะคะ หกชนิด
ครับผม
สูตรช็อกโกแลตได้เลยนะคะ
ช็อกโกแลต
ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ากินโปรตีนพืชแล้วจะรู้สึกแบบฝืดคอหรือเปล่าเพราะบางคนเคยแบบถ้ามีประสบการณ์กินโปรตีนพืชแล้วจะบอกว่ามันฝืดอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่เลยอร่อยมากนะคะ เข้มข้นมาก
มาเดี๋ยวจะลองชิม ชิมมาแล้วทั้งหมดสามสูตรครับเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นนมเย็นหรือชาไทยหรือคุก
ๆอ่ะเลย สามสูตรนะคะ
cookie and cream เหลืออีกหนึ่งสูตรที่ไปยังไม่ได้ชิม
นี่เลยนะคะ
นี
เป็นโปร่ตีนพืชแพ้นมไหมคะ
เป็น คอกระผม
ไม่แพ้เนาะ
ไม่แพ้อะไรครับ
ไม่แพ้อะไรเลย
ชนะทุกอย่าง
เออ
ยกเว้นชนะเธอ
อืม
โดนปะโดนปะ
นิวงงเลยนิวงงนะคะ
โดนยังยังใช่ไหม
ตอนนั้นนิวก็คืออยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ เนาะ ได้เลยนะคะเนาะก็โปรตีนโปรสี่ให้สี่นะคะ ทุกคนได้เลยแปดกระปุกก็คือสามารถเลือกสูตรละสองกระปุกได้เลยนะคะ ไปทานแบบค้ากันทุกคนแบบแต่ละวันแต่ละสูตรก็จะช่วยคุณสมบัติแตกต่างกันนะคะ แต่ก็ที่สุดแล้วก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ทานแทนมื้ออาหารตอนเย็นได้เลย สุขภาพดีนะคะ
ทานมังทาน
ทานละสวย
ทาน
ทานละสวยได้ไหมทานละสวย ทานละสวย
อ่ะเราเอาท่ามาด้วยทานทานแล้วสวยยังไงนะครับ
อะไร ทานละสวยเออทำทานละสวยนะ
อ่ะ ต้องทำแล้วสวยทานแล้วสวย
ทานละสวยเหมือนน้องปายนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะชิม
ทานละหล่อทานละหล่ออ่ะ
อืม
อันนี้เป็นโปรตีนพืช
เดี๋ยวลองชิมโกโก้แล้วก็ลองอธิบายเป็นภาษาอีสานให้ฟังหน่อย
ไม่ต่างอะไรกับกับพี่แป้งเลยนะครับผมก็ตกเหนือเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราเทก่อน อันนี้สูตรช็อกโกแลต
เทช็อกโกแลตกับโดนเทอันไหนสวยกว่ากัน
เป็นสูตรช็อกโกแลต
เล่นเองเจ็บเองหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ่าไหนลองพูดเป็นภาษาอีสาน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอาพูดตามผมนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้
มื้อนี้
เฮาสิมาซิม
เฮาสิมาซิม
นี่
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 โกโก้
เอ้ย โกโก้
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 มื้อนี้นะคะ เราสิมาซิมโกโก้ ตัวนี้ช่วยในเรื่องสุขภาพ
นี่เริ่มสวย
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม เอ่อ กินแล้วสวย
สวย
สวย
สวยสวย
กินแล้วสวยแล้ว
อ่ากิน กินแล้วงาม
อยากกินแล้วงามงามแท้ๆอ่าเดี๋ยวผมสิซิมแล้วเด้อบัดนี้
เออ ซิมโลด สรุปใครพูดเก่ง
ชีวิตชีวิต
ชีวิตเฮ้ยแล้วถ้าเราพูดภาษาอีสานอะ จับไหมเอาก็จับเหมือนกัน
เอไอยังไม่เรียนภาษาอีสาน
เออ ถูกต้องนะครับ
น่าก็น่าจะโดนเหมือนกันนะไม่ได้ไม่อยากจะเสี่ยง
ถ้างั้นถ้างั้นพี่แป้งต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ก็โดน ใช่ครั้งที่แล้วโดน
อิตาลี
โดนทุกอย่าง
สเปนฝรั่งเศส
ว่ะ
ภาษาอียิปต์
อียิปต์
เอาตอนนี้หน้าค้างละ
อร่อยไหม
อืม
อ่า
เป็นไงบ้างคะไหนรสชาติลองบอกพี่พี่
อร่อย
เอฟ ซี หน่อย
ได้สัมผัสแรกของเราคือช็อกโกแลตมามาเต็มแม่ช็อกโกแลตมาเต็มแล้วก็มัน
ช็อกโกแลตมาเต็มมา
อร่อยไม่คาว
มันอร่อย คือจะบอกว่าโปรตีนพืชอะหลายๆคนที่เขาจะกินโปรตีนแล้วนะเขาบอกว่ามันจะ
ครับ
ฝืดคอฝาดคอแล้วก็ไม่อร่อย แต่ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ตอนนี้ไม่ฝืดครับกินกินได้ง่ายเลย
อืม
สบายกิน กินได้แบบเหมือนเหมือนนมธรรมดาเลยใช่
อ่า
เหมือนนมช็อกโกแลตเลย
โอ้ยพยักหน้าอีกแล้วอ่ะผมกลัวครับเนี่ยเนี่ย หันหลังไปเลยนิวหันหลังไปเลย
<laughs> คือเหมือนโดนโดนคุมอยู่ข้างๆนะคะเหมือนโดนคุมได้ได้น้องนิวบอกว่าได้
อืม เคยเจอกันแค่รอบเดียวตรง
การเคยเจอกัน ใช่ตอนไปโอ้ยเราเรา
ได้
แต่ถ้าพี่แป้งอยากขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยได้ไหมคะ
ไปหาที่ โอ้ตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
ได้ ได้ได้หรือว่าหรือว่าอยากจะทานข้าวก็ได้ครับเออ
นะ
เรานี่ก็กองเชียร์นะเนี่ย ก็ เนี่ยแล้วก็ไปอะไรต่อนะ
มารายการมารายการนะคะ
อีกสองผลงานเพลงเอากลับมากลับมาผมจะขายของแล้วทีนี้อ่ะ
เอาผลงานเพลงอะไรมั่งผลงานเพลงอะไรมั่งผลงานเพลงอะไร
ที่ผลงานเพลงล่าสุดที่เพิ่งไปอ่านมาคือผลงานเพลงรักษาไม่ได้รักษาไว้ไม่ได้ครับอ่ารักษาหมายถึงรักษาความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่งไว้กับตัวเองไม่ได้
อืมเป็นเพลงแบบ
นะครับรักษาแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงคือผลงานเพลงเฉลย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้กำลังอยู่ในในการตัดสินว่าจะปล่อยเพลงไหนก่อนแล้วในปีนี้จะมีซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับรอดูว่า
อืม
จะมีใครมาเป็นนางเอกครับ
นี่ได้เลยนะคะ
ฮะ เป็นพระเอกครับ
<laughs> เราให้แบบเป็นพระเอกใช่ไหมคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ข้างหลังคือ
คือ คือจ้างมาเท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้ อันนี้หน้าม้าใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> นั่งอยู่ตรงนั้นหน้าม้าเลย
อ๋อตัวนี้คนนี้หน้าม้า
ก็ใส่แว่นแล้วหล่อเลยนะเนี่ย
เฮ้ยน่ารักนะ
เหมาะมาก ใส่นอนเลยนะ
ใส่นอนใส่ไปทุกที่ครับวันนี้
เอ๊ะ
เออน่ารักโอเคค่ะ
วันนี้ วันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่อุดหนุน
ขอบคุณนะคะทุกคน
นะขอบคุณพี่แป้งครับขอบคุณบิงไบค์ขอบคุณตัวแทนทุกทุกทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ตกบันไดซะเนาะ ขอบคุณที่ให้โอกาสไปได้มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ยอดปังมากเลย